และนี่คือผล bird GM ได้เอามาขายในราคาเงินเบลี1,800,000 1,800,000 ผมจำได้ว่าในคลิปผมนี่แบบผมแทบไม่ได้ทำผล bird เลยนะครับคนดู งั้นก็จัด เลยละกัน พูดผิดนะครับคนดูมันไม่ใช่ผล bird นะมันคือผลฟินิกซ์นี่ผลอันนี้นะครับที่มันถือเมื่อกี้เลยนะ มึงถือใหม่ดิเวน ช่างมาเถอะไอเวนมันไม่ถือครับ เดี๋ยวเราทำการล่อ เอ้ย mana โอเค mana ครบ250โอ้โหโคตรแจ่มเดี๋ยวดูซิว่าผลมันตื่นเปล่าเนี่ยคนดูยังไม่ได้ทำตื่นเลยเนี่ยมันยังไม่ตื่นทุก skill เลยนะครับคนดูสวยแล้วไงคงไม่เป็นไรหรอกนะฉันต้องการไฟ ฉันต้องการไฟฉันต้องการฆ่า ฉันอยากเหลือและฉันจะบ้าคลั่ง ยินดีต้อนรับร้านเท็ดดี้แมนบริการขายไก่ตันราคาถูกมีทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์สินค้าแนะนำไก่ตันสุ่ม6หมัดผลตื่น25 point ไก่ตันสุ่ม 3-5 หมัดผลตื่น15 point ไก่ตันสุ่มหมัดผลมังกร40 point และไก่ตันดาบคู่โอเด้งสุ่มหมัดไก่ตันโมจิตื่นทุก skill สุ่มหมัดสุ่มโอเด้งโมจิตื่นบาง skill สุ่มหมัดสุดโหด30 point และนอกจากนั้นยังมีสินค้าสุดโหดไก่ตันสุ่มการันตี V4 ของเพียบไก่ตันสุ่มเผ่าการันตี V4 tier 10ก็มีนะและยังมีสินค้าพิเศษกล่องวันพีชมีโอกาสออกทุกอย่าง Teddy Man Shop ทุกคนดู skill นี้นะเดี๋ยวเราให้เลือดมันลดก่อน สักประมาณหมื่นโอเคหมื่นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะฮิวเลือดนะครับด้วยกด skill C เอ้ย skill ผิด skill V หรือเปล่า เฮ้ยผิด skill เอ้ย skill ไหนวะที่มันฮิวอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะมึงมา เฮ้ยจังหวะนี้ผล bird ปะทะผลฟินิกซ์ว่าไงครับ ว่าไงครับจังหวะนี้มันก็ต้องไม่สู้ผลฟินิกซ์แล้วแหละเพราะผลฟินิกซ์เป็นโหดกว่าผล bird งั้นกูแปลงร่างเลยกันมึงมามึงมานี่ มึงมานี่ เจ็บเจ็บ ไม่บินล่ะไม่กระพือปีกบินล่ะ อ๋อ skill X เป็น skill heal เลือดนะครับเมื่อกี้หลง skill กด skill ผิดเจอลูกเตะเข้าไปไงนี่ ไปแดกโอ้โหอุ้ยกูโดนอะไรเนี่ยฮิวเลือดโอ้โหฮิวเลือดเต็มซิลเลยทีเนี้ย เอาไปแดกนี่ โอ้โหโคตรแรงไอ้เหี้ย เจ้าจงมานี่ เตะโอ้โหเตะ400ไอ้เหี้ยมันเบาจังวะ skill นี้โคตรแรง ไม่โดนครับคนดู หายไปข้างล่างแล้ว skill สุดท้าย ยังไม่ตายอีก ขอใช้ skill สุดท้ายของบน bird ตาย จักเฮ้ยมันถือว่าได้อยู่นะผลเนี้ยผมบอกไว้เลยอันนี้ขนาดยังไม่ตื่นนะเนี่ยคนดูถ้ามันตื่นมันจะขนาดไหนเนี่ยจำได้ว่าผมเคยเล่นผลฟินิกซ์ตื่นแบบครั้งแรกมั้งตอนแบบน่าจะ ID อื่นนะครับไม่ใช่ ID นี้ ID นี้ยังไม่ตื่น น่าจะเป็น ID ของพวก FC ผมนะครับที่ผมเคยเล่นนะมานี่ มานี่จะไปไหนจะไปไหน ไม่เปิดพีพีเหมือนผมจะเจออีกแล้วนะครับคนดูมันกำลังจะเข้า safe zone นะ เดี๋ยวต้องจัดแป๊บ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 รู้สึกว่าผลฟินิกซ์มันน่าจะปรับใหม่นะครับคนดูมันปรับใหม่จริงด้วยเมื่อกี้ตอนผมแบบกระพือปีกมันมีเข่าขึ้นมาเหมือนผลมังกรเลยอ่ะจะมานี่นี่ นี่ มาดิ จะวัดเหรออุ้ยอุ้ยผลโมจิตื่น มาดิ เจ้าโมจิเอาเหรอเจ้าโมจิหา ข้าหิวเลือดได้นะ เจ้าตีข้าไม่เข้าหรอกเท่านั้นแหละมาดิ มาดิอุ้ยมันปั่นมันปั่นกูมันปั่นกู ไม่เคยกลัวครับโอ้โหเลือดไม่ขยิบขยับเลยเลือดเนี่ย ลูกเตะมหาภัยเอาไปแดกโอ้เลือดเต็มเหมือนเดิมครับโอ้โหซิว ซิว ไม่มีวันตายครับรู้จักปลาอมตะไปแดกอุ้ยไม่โดน ดูดอกนี้ตายโอ้โหไม่โดนอีกแล้วเบ้าตลอดเลยกูเนี่ย ทุกคนดู skill นี้ นี่อู้มันเปิดอาคีทัน ไปแดก นี่ ลูกเตะโอ้ลูกเตะไม่โดน ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน มึงยังมาจะ แลกผลซิลอีกแล้วมึงเนี่ยมันจะตายมันจะตาย เอาให้เวลามันหนี แล้วมันไม่หนีละ มันไม่หนีอ่ะคนดูไม่หนีอ่ะ ไม่หนีใช่ไหม อุตส่าห์ให้เวลาหนีกูอุตส่าห์ให้เวลาหนีมึงไม่หนีล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรทารุณเลย กูทารุณมึงจนวันตายเท่านั้นแหละมึงมานี่ มึงมานี่ อุ้ยไอ้เชี่ยมันไปไวจังวะน่ะ มันไปไวจังวะคนดู โอ้มันรอดจนได้ไอ้เหี้ยกูละเหลือเสื้อจริงๆไอ้เหี้ยมันรอดคนดูมันรอดในเวลาตัดสินผลมังกรกับผลฟินิกซ์ก็จะเป็นโนหนึ่ง นี่ และกูมาแล้วกูแปลงร่างและกูมาไงจังหวะนี้และกูมากูเตะโอ้โหแม่งมันเปิดนาคีทันจะได้เร็วจังวะ และกูมา มาดิ มาดิ โอ้ไม่เปิดละไอเวนไม่เปิดกูละมึงยืนนิ่งทำไมไม่สาด skill ละมังกร มึงมามึงไม่สาด skill ละมึงไม่สาด skill ละฮะ โอ้โหเผาเงือกก็แค่นั้นครับ เล่นเป็นเปล่าเนี่ย ไม่สาด skill หรอแน่ใจหรอมึงจะบินหนีไปไหนฮะ มึงจะบินหนีไปไหน ตายซะอุ้ยไม่ตายอีก เดี๋ยวบินตามไปจังหวะนี้บินตามเลย มึงจะไปไหน ลูกเตะ อุ้ย แล้วไงล่ะ แล้วไงล่ะฮะ เจอไปดิอุ้ยไม่โดนอีกมันว่าวตลอดเลยกูเนี่ย นี่ กัก ไอตัวเมื่อกี้มันไปไหนวะคนดูโอ้โหแน่ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรกันอยู่เอ่ยทำอะไรกันอยู่เอ่ยกำลังทำอะไรอยู่ฮะ เปิดดิมึงเปิดกูดิกูอยากโดนว่ะไม่เปิดล่ะฮะไม่เปิดกูล่ะฮะกูอยากตายเนี่ย นี่ กูอยากตายเอ้ยทุกคนผมกดเผาได้แล้วแต่ผมไม่กดนะเพราะว่ามันไม่เข้ากับธีมฟินิกซ์ อันนี้ มึงตายดิ มึงตายดิโอเคตายจนได้ ทำไมมีแต่คนแบบไม่สวน skill ใส่ผมเลยคนดูแบบมีแต่คนแบบอ่อนแอค่ะไม่กล้าเปิดกันเลยอ่ะ กระจอกแต่ผมยังแค้นใจกับไอ้ผลนี้อยู่นะครับทุกคนไอ้ผลไหนวะ ไอ้ผลสกายเปียมันหนีผมยับมามันน่าจะย้ายเซิร์ฟแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยมีคนออกมีคนออก เอาแล้วไงเอาแล้วไงจังหวะนี้วิ่งไปเปิด มาดิ มาดิเจ้าน้องจ๋า เฮ้ยบาง ผลลาวาตื่นหรือเปล่าน่ะ ไม่เคยกลัวครับเปิดหมด อุ้ยมันจะตายมันจะตาย มาดิมาดิจะวิ่งหนีไปไหนจะวิ่งหนีไปเลยจ้ะโอ้โหไม่โดนอีกดอกนี้ ดอกสุดท้ายทุกคนจับตาดู มันแรงซิบหายเลยว่ะทุกคนผมเจอคนกำลังหาเจ้าอยู่มั้งเนี่ยกูเห็นมึงนานแล้วเนี่ยมึงอยู่ที่เดิมตั้งนานเลยเนี่ยมึงเจอกูแน่ เฮ้บอเฮ้บอเฮ้ย ไอ้พวกไก่นี่กูชอบเลย ไก่เนี่ยนี่ แล้วลูกเตะมาหาไปมาเล่นผลสั่นด้วยคนดู และทำไมล่ะกูบินได้และทำไมฮะผลฟินิกซ์มันดีกว่าอยู่แล้วถ้าตื่นเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนเนี่ยผมอยากรู้จริงๆเลยว่ะ มาดิ โอ้โหมันตึงโหทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ย กูฮิวเลือดให้เนี่ยเอาเปล่าเนี่ยกูฮิวเลือดให้เลยโอ๊ยมันเปิดกู มึงมาดิ มึงมาดิทำอะไรครับทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ยตายน้ำนะตายน้ำนะให้ฮิวเลือดให้เอาเปล่าตายไปดิโอ้โหโหโห กัก